สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ ตอนนี้มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะทางพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะบ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็จะมีแนวทางฮานอยของพี่พหัสแล้วก็ <coughs> ของเซียนเชียงใหม่เนาะแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ มีฮานอยและลาวเนาะวันนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะผู้ใดมักชอบฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง Channel ให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆนะคะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะกะมื้อนี้เพ็ญก็จะพา เอฟ ซี ไปขอแนวทางฮานอยพี่พหัสเนาะ เอฟ ซี ค่ะก่อนจะเข้าไป ขอแนวทางฮานอยกับลาวพัฒนาของพี่พหัส เพ็ญจะมาเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ทางช่องฟังเด้อค่ะ เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพ็ญฝันว่าเพ็ญไปอ่า ไปไสก็บ่ฮู้เนาะค่ะ แต่ว่าน้ำป่าไหลหลากมาเนาะ เพ็ญก็ไหล เพ็ญก็ว่ายน้ำไปกับน้ำตามน้ำเลยเนาะค่ะ ไปตามน้ำเลยค่ะ พออันขึ้นฝั่งมาเนาะ ลอยน้ำน้ำอิหยังกว้างคักกว้างแหน่สิได้ขึ้นฝั่งบ่น้อว่าซั้น เอ้าอยู่ๆก็มาฮอดฝั่งยามใดก็บ่รู้เมื่อเนาะ มาถึงฝั่งแล้ว มีคนบอกว่าแปดสามหกเด้อค่ะว่าซั้นแปดสามหกว่าซั้นอิหยังแปดสามหกเลขมันออกน่ะแปดสามหกมันบ่แม่นว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันบ่แม่นเป็นหยังสิบ่แม่นมันออกแล้วแปดสามหกว่าซั้นแต่ว่าเพิ่นว่าอิหยังคือสิมาออก คือสิมาฝันตรงกับอันที่ว่าเพิ่นเพิ่นฝันว่าอัน จุดธูปสามสิบหกดอกเนาะค่ะ เอฟ ซี บ่นี่ค่ะความฝันเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแปดสามหกเนาะมีคนมาบอกเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิซื้อติดไว้จักหน่อยเนาะของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เพราะว่าฮานอยก็ออกไปแล้วเนาะสามหกหกสามเนาะบางเทื่อแน่บ่แน่บางเทื่อมันสิมาลาวก็ก็บ่ฮู้เนาะบางเทื่อก็ฮานอยอาจจะมาอีกก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เอฟ ซี เอาติดไว้จักบาทสองบาทเด้อค่ะ ทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะแล้วก็รัฐบาลไทยด้วยเด้อค่ะเนาะเพราะว่าฝันเห็นแม่น้ำใหญ่เนาะเพิ่นว่าจะมีโชคเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดเนาะ มักนำเพ็ญเนาะค่ะความฝันเพ็ญเนาะค่ะก็ให้ ติดไว้แน่เด้อค่ะเนาะจักบาทสองบาทเนาะบ่ว่าจะเป็นฮานอยบ่ว่าจะเป็นลาวเนาะค่ะ เอาตัวละบาทสองบาทเนาะค่ะกันกันกันทุนไว้เด้อค่ะเนาะ เพราะว่ามันฝันชัดเนาะค่ะคือกับอันมื้ออันที่ฝันมีคนมาบอกว่าจุดธูปสามสิบหกดอกเด้อเด้อเนาะมันฝันชัดเนาะค่ะ ค่ะถ้าเพ็ญฝันบ่ชัดเพ็ญจะบ่เว้าเนาะ ค่ะ เอา เดี๋ยวเพ็ญจะพาเขา เอฟ ซี เนาะเขาไปขอแนวทางกับพี่พหัสว่าเมื่อวานนี้เขาบ่นะถามเจ้าโตเจ้าโตยังบ่ออกไปเฮ็ดงานเทื่อเนาะพี่พหัสยังบ่ทันออกไปเฮ็ดงานเทื่อค่ะ เอฟ ซี ค่ะถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองบูชาเนาะค่ะพญาเล็บครุฑเนาะก็สั่งจองมาได้เด้อค่ะ จอง บูชาไปแล้วเนาะค่ะเพ็ญกับพี่พหัสก็จะนำรายชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดเนาะไปให้ปู่สี่สิบเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะค่ะ เอฟ ซี เอาเดี๋ยวเพ็ญจะพา เอฟ ซี เขาไปขอแนวทางกับพี่พหัสกันเลยจ้า อ่ะหวัดดีจ้าเร็วคำแพง หวัดดีจ้าสวยๆเร็ว ทำอะไรคะ อืม เด็กติดโทรศัพท์แล้วเนี่ย คุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์แล้วคุยนำกับบ่คุย คำแพงยิ้มหวานหน่อย ไม่ยิ้มหวานใช่ไหม สวัสดีคุณพหัสสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องน้องคำแพงหน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยวันนี้
อะไรอ่านเลย
เมื่อวานนี้ฮานอยเข้าไหม
เข้า
เข้า ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าไหม
เป็นสมุนก็เข้า เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว
เมื่อวานนี้ไม่ได้ดูฮานอยเลย <coughs> ฝันดีไหมคุณใกล้หวยใหญ่จะออกแล้ว
ไม่ได้ฝันเลย
บ่
วันก่อน
ไหนขอหน่อย ของเมื่อวานนี้วันที่สามสิบ
เมื่อวานนี้อยู่ไหนอ่ะคุณลงไปไหนอ่ะ
อยู่นี่นี่ไง
นี่ไงสามสิบ เข้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
เข้าอันเดียวอันนี้เจียงเชียงใหม่เข้าไหน วันออกอะไรบ้าง
เมื่อวานออกอะไร
ดูก่อนแป๊บนึง เมื่อวานออกอะไรบ้าง แป๊บนึง
พี่พหัสเจ้าสิเอาอัน รายชื่อไปเปิดดวงให้วันให้ เอฟ ซี วันที่เท่าใด วันที่
เปิดให้แล้วเมื่อกี้นี่เปิดหมดแล้วนะรอบใหม่ไม่กี่คนเองรอบใหม่
รอบใหม่ รอบใหม่วันที่หนึ่งบ่
รอบใหม่ก็วันที่หนึ่งตอนเช้าพรุ่งนี้ตอนเช้าไปเปิดให้
อ๋อ ค่ะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบหน่อยเพราะว่า
มันมีไม่กี่คนเองมันมีสามสี่คนเอง
เอฟซีช่องน้อง เอ่อช่องน้องคำแพง
ผมเปิดเยอะไปเปิดไปเปิดหมดแล้ว
ก็ช่องน้องคำแพง Channel มีสองคน
มีสองคนช่องน้องกำแพง
อืม อืม
มีแค่นี้เหรอมันมีเยอะ นี่ของเส้นเชียงใหม่เข้า
เข้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์สี่ตัวกลับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เข้าตัวเดียวเมื่อวานเนี่ยเชียงเชียงใหม่
อืม
ปู่วันของปู่ก็เข้าแล้วเมื่อวานเหมือนไม่โดนใบนึงทิ้งแล้วมั้งของปู่สี่ศูนย์ก็เข้าเมื่อวาน
เข้าไปแล้วเมื่อวานนี้ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลย
ของวันนี้เลย
มีลาวแล้วก็ฮานอยเนาะ
ฮานอยวันนี้
ทำดีๆหน่อย
เข้าแน่นอน ถูก
อย่าใช้อารมณ์นะ
ถูกแน่นอนนะ
ถูกแน่นอน
ถูกนี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดพอแล้วสองคู่
แม่นบ่
นะหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองคู่นี่เลย
นี่ค่ะเอฟ ซี แนวทางฮานอยของพี่ประหัสวันนี้เนาะวิ่งลูดเก้ากับหนึ่งเนาะเด่นที่เก้ารองหนึ่งเด้อวิ่งลูดนี่จับคู่ให้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะแล้วก็เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเนาะ
เก้าเลย อะไรลูก
เน้นที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดเด้อค่ะ <coughs> ส่วนลาวพัฒนาเนาะวิ่งลูดหนึ่งกับเก้าเช่นกันเนาะให้ห้าหนึ่งเก้าเม็ดเดียวเนาะ
หนึ่งกับเก้าเม็ดเดียว เม็ดเดียวห้าหนึ่งเก้าไปเลย
ห้าหนึ่งเก้าเม็ดเดียว
ถูกก็ถือ ก็ถือก็ไม่ถือ
ตัดเล่นแยกเล่นกะหาเก้าหนึ่งเก้าหาหนึ่งเนาะค่ะ
หาหนึ่งหาเก้าเก้าหาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพ่อ
กลับพร้อมเนาะ
ซ้ำนั่นล่ะ
ซ้ำนี่ละ
นี่
ฮะ
อันนี้ฮานอยนี่ลาว
ฮานอยลาวเนาะมื้อนั้นมีคนถามว่าเอ้าคือบ่ลงลาวอันของพระหัตถ์แน่ก็อยู่นำกันนั่นล่ะว่าซั่น
อยู่น้ำกันเนี่ยนี่ฮานอยนี่ลาวอยู่ด้วยกันนะ
เพราะว่า แม่นค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีทั้งฮานอยทั้งลาวนี่นะ
ได้ค่ะได้แล้ว
ต่อมา
ต่อมาของเซียนเชียงใหม่
เซียนเชียงใหม่ เชียงใหม่
พูดให้หน่อยเจ็บคอ
ฮานอยวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเออจับคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดเน้นที่ศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์สี่หนึ่งสี่
อืมเว้าม่วนๆแหน่
มนแล้วนะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนเชียงใหม่นะวิ่งลูดสี่กับสองสี่กับสองจับคู่สองสี่สองเจ็ดสองเก้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้าเน้นที่สองเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ด
<laughs> ค่ะ นี่เนาะ
ต้องเลย
ตามนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี
เอาแถมรัฐบาลไทยหน่อยเอา
แถมรัฐบาลไทยของพี่พหัสเอา
ผมยัง นี่แหละเอา
ค่ะ เอฟ ซี รัฐบาลไทยของพี่พหัสเนาะค่ะ
กลับด้วยนะบนล่างนะ
กลับด้วยบนล่างใช่ไหม
เอฟซีทางช่องน้องคำแพงนะคำแพง
เป็นหยังลูกเขาอย่าอุ้มเขาอย่าอุ้มเขาเขาบอกให้อุ้ม
นี่ เด็ดมากๆเลยนะ
ชอบเก้าเจ็ดเด่นบ่
เด็ดมากๆเลยเด็ดมากๆเลยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยแหม
แม่นบ่ เอาแม่เอาแม่เอาแม่
มา นี่เลย
ลองเจ็ด
วันเลย
ลองหนึ่งเจ็ด
ลองนี่เก้าหก
เก้า
ใช่ ต่อมาก็นี่
หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ดไม่เด่นเท่าไหร่หรอกหนึ่งเจ็ด
เห็นปะ
นี่ซื้อน้อย ซื้อถามคู่นี่ ซื้อเด็ดมึงถ้าชอบมากๆนี่เก้าเจ็ดเม็ดเดียวเลยงวดนี้ใส่ไปเลย
อืม เห็นปะ
ใช่
โอ้ยเจ็บคอ
ถ้าไม่ถูกนะมาเอาเงินคืนได้นะ
อีลินี่
ใช่มาเอาเงินคืนได้กับคุณ
ขี่โม่อีกแล้ว
กับคุณไงไม่ได้กับผม เออ
<laughs> จะมาเอากับฉันทำไมคุณเป็นคนพูดเองนะ
นี่นี่นี่ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพงนะครับนี่
ค่ะ
อันนี้รัฐบาลไทยนะนี่
ค่ะ
รัฐบาลไทยงวดนี้นะ
รัฐบาลไทยเด้อค่ะ
ใช่
เมื่อนี้เนาะพี่พหัสมีแนวทางของฮานอยกับลาวพัฒนาแล้วเพิ่นก็แถม
รัฐบาลไทยให้
รัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะค่ะ หยังล่ะหยอ
มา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 
หยอมาแล้ว
กลุ่มเลยมา
อืมแคปหน้าจอเด้อค่ะนี่ค่ะ เอา ทั้งฮานอยทั้งลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ
ลูกหมาหรือเปล่า อืม
เอานี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะนี่
ไปใช้
ไปวันนี้คำแพง
ใกล้ใช้
ว่าใกล้
ใกล้ใช้
นี่ค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ
ไอ้ไอ้ลูกชิ้นเลยลูกชิ้นเลย ไหนลูกชิ้นเนี่ยไหนลูกชิ้น
แล้วก็ฮานอยลาวพัฒนานะคะ เอาแคปหน้าจอแล้วบ่ค่ะ
นี่
ได้แล้วเนาะ ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันคำแพงหยอหยังเมื่อกี้หึ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย ขอบคุณจ้าเร็ว
ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยเลยทุจ้าเลยทุจ้าเลยทุจ้าหน่อย
ขอบจ้าจ้าสวยๆเร็ว
ทุจ้าก่อนเร็วๆบอกยาก
จ้าสวยๆเร็ว หาวนอนแล้ว
อืม
บอกยาก
มันตึงตึง
โตแล้วแฮ่งบอกยากบ่เอาดอก
มันตึงตึง
คนเว้ายากนะแม่บ่เอาดอก
ขี่บน
บ่ขี้ดอกยังบ่ได้เปลี่ยนเพิดอยู่นี่ค่ะเนาะตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็
อันนี้เลย
ฝาก เอฟ ซีเด้อค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็อย่าลืมนะคะไปบ้านที่บ้านเฮงซับแปดแปดได้นะคะ
เจ็ด เจ็ด
สั่งตำไทยตำลาวเนาะ
เอามา ล่างเอาไปทิ้งเลย
ตำมั่วตำซั่วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอาสุดท้ายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่อง
ยกทิ้งเลย
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนทุกๆวันนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ